พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักในพระวาจาวันนี้เป็นการพูดถึงในที่สุดแล้ว อาณาจักรอิสราเอลที่อยู่ทางเหนือได้ถูกยึดครองโดยอัสซีเรีย สิ่งนี้เป็นการพิพากษาของพระเจ้า เมื่อถูกยึดครองประชากรก็ถูกหยามเกียรติถูกจับเป็นเชลย ซึ่งต้องถูกปฏิบัติอย่างไม่ดี การต้องรับโทษนี้เพราะเขาทั้งหลายไม่ได้ใส่ใจในคำสอนของพระเจ้า ผู้ทรงช่วยกอบกู้พวกเขามาจากอียิปต์ ชนอิสราเอลได้ทำบาปขัดต่อพระเจ้าและละเมิดต่อพันธสัญญา ด้วยการไปนมัสการเทพเจ้าอื่น เขาทำตัวเป็นพวกไร้พระเจ้าเหมือนชนชาติอื่นที่อยู่รอบๆ พระเจ้านั้นทรงรักประชากร ทรงประทานโอกาสให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงส่งประกาศกมาเตือนถึงสิ่งที่เป็นบาปผิด พระองค์ทรงปรารถนาให้ละทิ้งหนทางชั่วร้าย แต่พวกเขากลับ ดื้อดึง ไม่สนใจที่จะฟังและกลับถลำลึกลงยิ่งกว่าเดิมคริสตชนที่ทำบาปก็กำลังทำตัวขัดต่อความรักของพระเจ้าที่ทรงเพียรประทานให้ และในที่สุดก็ต้องรับการพิพากษาลงโทษ การที่ชนอิสราเอลปฏิบัติ และปฏิเสธที่จะรับสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้ ด้วยการไปนับถือติดตามรูปเคารพต่างๆ ถือเป็นการดำเนินชีวิตที่โง่เขลา เพราะการนมัสการพระเจ้าอื่นๆของพวกเขานั้นไม่มีความหมาย ที่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่เหลือสิ่งใด ทุกสิ่งล้วนเป็นความว่างเปล่า ประชากรทั้งหลายที่บูชารูปเคารพก็ได้กลับกลายเป็นเหมือนสิ่งที่เขานับถือคริสตชนจึงต้องเข้าใจว่าการยอมให้แก่เรื่องอันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นแก่นแท้ ชีวิตก็จะไม่มีอะไรที่เป็นแก่นสารอย่างแท้จริง มีก็แต่เพียงความไร้สาระในตัว เราต้องไม่หลงไปนมัสการสิ่งใดที่ไม่ใช่พระเจ้า สิ่งต่างๆที่มีต้องไม่นำให้เราต้องทำบาป แต่ต้องทำให้เราได้ใช้อย่างมีคุณค่าทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม เพราะพระเจ้าทรงพิพากษาจากสิ่งที่เราทำ หากเราทำบาป พระองค์ก็จะทรงผลักไสออกไป และเมื่อไม่มีพระเจ้า สิ่งที่มีในชีวิตก็มีแต่ลดน้อยและพร่องลง จนไม่มีทางสมบูรณ์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงทำให้เราได้สัมผัสกับความเต็มเปี่ยมในพระองค์ โปรดสอนให้เราได้มีความปรารถนาถึงพระองค์มากยิ่งกว่าสิ่งใด
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น นั้นชีวา หันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด